วันนี้เราจะทำสองเมนูค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำ ส่วน เมนูพล่ากุ้ง โบราณแบบสูตรของแม่จรรยา เพราะว่าการทำพล่ากุ้งมันก็มีหลายตำราแบบแต่คนชอบจะใส่อะไรจะมาเราจะไม่ฟิกว่านี่พล่ากุ้งนะเขาใส่นี่เขาไม่ใส่นั่นเขาใส่นั่นเขาไม่ใส่นี่กันหรอกอันนี้มันอยู่ที่ความชอบเพราะว่าเราจะชอบใส่เราก็ใส่ เราชอบเราก็ใส่ไป
แล้วแม่จรรยาเนี่ยชอบพล่ากุ้งแบบไหนฮะ
แบบกำลังจะทำนี่แหละ แบบโบราณเนี่ยใส่แบบเนี้ย
มันต้องเป็นยังไงอะฮะ
ก็นี่ไงกำลัง ซอยเครื่องใส่อยู่เนี่ย
ครับ
เตรียมก่อนอื่นก็ต้องเตรียมเครื่องก่อน
ก็คือเป็นสูตรที่
รู้สึกว่าเตรียม
ให้ดูเอง
เปรี้ยวเค็มเราไม่ชอบหวาน
ไม่ชอบหวานเราจะใส่อะไรบ้างที่มันเป็นแบบปรุงรสชาติ
พริก
ใส่พริก
ขี้หนูซอย
พริกขี้หนูซอย
ซอยไปก่อน
นี่
ซอยพริกขี้หนูสวน
ให้ ซอยบุปผาไป
เดี๋ยวสิมันก็ซอยไปเรื่อยๆก่อนมีพริกแล้วก็มีใบ สะระแหน่มีผักชีต้นหอมอันนี้ก็เตรียมไปเรื่อยๆ กินตั้งแต่สมัยโบราณปกติก็ไม่ค่อยชอบไปซื้อกินที่ไหนหรอก กินมาตั้งแต่ตอนเด็กๆยายทำให้กิน
เออ
ไม่ค่อยได้ทำหรอก แล้วก็ไม่ค่อยซื้อกินด้วยมันแพง
อ๋อ คือเมนูนี้เนี่ย มันราคามันแพงตอนเด็ก
ใช่กุ้งมันแพง
ๆอืม
นี่จำมาตั้งแต่สูตรโบราณบ้านนอกต่างจังหวัดเขาทำเขามีเครื่องแค่นี้เขาก็ใส่แค่นี้
อืม อันนี้กองนี่คือหอมแดง ต้องเป็นลูกใหญ่ลูกเล็กฮะ
หอมหัวแดงมันก็มีขนาดเดียวกันนั้นเนี่ย
อืมไม่น่าถาม อันนี้คือตะไคร้
ตะไคร้
ต้องเป็นแบบไหนฮะแก่อ่อน
ตะไคร้ก็ต้อง กลางๆอย่าแก่มากแก่มากก็กินมันฝาด
อืม
ต้นต้องขนาดนี้
ต้นขนาดนี้นี่ถ้าแก่กว่านี้มันจะฝาดเคี้ยวยาก
เคี้ยวยากมันไม่อร่อย
ปวดเหงือก เออ
ถ้าเราต้องการให้เผ็ดเราก็ใส่เยอะหน่อย
นั่น
พล่ากุ้งมันต้องรสแซ่บๆเผ็ดๆถึงจะอร่อย
อืม ต้องการให้เผ็ดก็ใส่พริกถ้าไม่อยากเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริก
ใส่พริก ไม่ต้องใส่เยอะแต่พริกขี้หนูสวนเนี่ยดีที่สุดเนี่ยใส่พริกขี้หนูสวนเนี่ยมันจะหอม
ครับ
อันนี้เป็นเครื่องปรุงรสของ พล่ากุ้ง
ส่วนมุมนู้นทำอะไรฮะพี่แอม
โอ้เดี๋ยวเรา
เตรียมสตอผัดกุ้ง วันนี้ซื้อกุ้งมาแล้วก็เลยทำสองอย่างเลยทั้งพล่ากุ้งทั้งสตอผัดกุ้ง
อืม
ก็แกะสตอออกมาแบบนี้ แบบนี้แม่สอนให้ทำเมื่อกี้นี้แหละ
เดี๋ยวดูแม่ แม่สอนว่า
แม่บอกให้ผ่าไปครึ่งหนึ่งทีแรก เอาออกมาทั้งเม็ด แม่บอกว่าทำไมไม่ทำให้มันได้ครึ่งหนึ่งจะได้ไม่ต้องมานั่งแกะ
นะทีแรกออกมาเป็นไง
ทีแรกทำมาทั้งเม็ดแบบนี้ไงแกะโคตรยากเลย ตอนหลังก็เลย ทีแรกทำออกมาทั้งเม็ดอย่างนี้นี่กว่าจะแกะให้มันออกมาทั้งเม็ดได้มันก็ยาก แม่ก็เลยบอกว่าเอามีด ทางไหนวะ
ไม่ผ่าทีเดียวเลย
เอามีดถากมันไปเลยอย่างนี้
ผ่ากลางทีเดียวไม่ต้องมานั่งแหวก
พอแหวกออกมาปุ๊บมันก็จะได้ออกมาแบบนี้เลย
แล้วนี่คือการผ่าสตอครั้งแรกของพี่แหม่ม
ใช่
ตั้งแต่เกิดมา
ปก ติแม่เป็นคนทำ
เขาไม่อยากทำคนเล็บดำ
เล็บมันเขียวหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้ล้างออกเปล่า
เดี๋ยวทำไงฮะเทคนิคการที่จะล้างเล็บ
น่าจะใช้สไลด์
ไม่เป็นไรกับมะนาวถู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 ล้างบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ขาวไปเองแหละ
ไม่น่าถาม
นี่สะระแหน่ อันนี้หน่อย
เดี๋ยวต้องเอาไอ้ที่มันเป็นเม็ดกลมๆออกมาทำครึ่ง
นี่สะระแหน่ ใส่พล่ากุ้ง
หั่นกับเด็ดมันทำให้ต่างกันยังไงฮะ
เด็ดมันก็สวยหั่นมันก็ละเอียด เด็ดมันจะเป็นใบๆถ้าหั่นมันก็ละเอียดไปเลยมันก็แล้วแต่คนชอบ ถ้าเด็ดแล้วมันก็จะกินใบมันไปด้วยมันก็จะอร่อย ต่อไปผักชีใบยาว
คือเราจะทำไม่ให้ซ้ำกันนะฮะแต่ละเมนู ผักชีใบยาว รสชาติเป็นไงฮะ
ผักชีนี้มันจะ ใส่ได้หลายๆเมนู ตั้งแต่ซุปหน่อไม้ลาบ ต้มแซ่บ ใส่ได้หลายอย่าง ผักชีใบยาว
ตกลงเขาเรียกผักชีใบเลื่อยหรือผักชีใบยาว
ผักชีใบเลื่อยหรือผักชีใบยาวก็เดียวกัน สาเหตุที่เขาเรียกผักชีใบเลื่อยก็คือใบมันจะเป็นควันเหมือนควันเลื่อยอยู่ข้างๆเนี่ยแล้วก็เรียกผักชีใบเลื่อยโบราณเขาเรียก เดี๋ยวนี้เขาก็จะเรียกผักชีใบเลื่อยหรือผักชีใบยาว
ทำไมไม่ชอบกินเมนูนี้ฮะ
มันได้ อรรถรสอร่อยแล้วมันมีสมุนไพรอยู่ในตัวเห็นไหมเนี่ยสมุนไพรทั้งนั้นน่ะ กินแล้วมัน
ผ่าครึ่งนึงก็พอใช่ไหมแม่
ให้ ใช่ ครึ่งเดียวกินแล้วมันให้สุขภาพด้วยเห็นไหมเนี่ยของ
ผ่าครึ่งเดียว ก็เลยต้องมานั่งเอาไอ้ที่มันเป็นเม็ดๆที่แกะไว้กลมๆมานั่งผ่าครึ่ง
แน่นอนไม่งั้นมันใหญ่เกินไป